เตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธง Nokia เก้าจุดสาม PureView คาดให้จอ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์ ZEISS ความละเอียดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อมกับรุ่นกลาง Nokia หกจุดสาม ปลายปีนี้ เตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธง Nokia เก้าจุดสาม PureView คาดให้จอ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์ ZEISS ความละเอียดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อมกับรุ่นกลาง Nokia หกจุดสาม ปลายปีนี้ ก่อนหน้านี้เคยมีข้อมูลว่าทางโนเกียกำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ ที่มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะเปิดตัวในงาน Mobile World Congress ที่จัดขึ้นช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ แต่ก็มีข้อมูลออกมาว่าทางโนเกียจำเป็นต้องเลื่อนการเปิดตัวออกไปนั่นเองครับ แต่ล่าสุดครับดูเหมือนว่าเราอาจจะได้เห็นมือถือเรือธงรุ่นใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Nokia เก้าจุดสาม PureView ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบ นี้ก็เป็นได้ครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าวของ Nokia Power User ที่เป็นเว็บไซต์ที่มักจะเปิดเผยข้อมูลใหม่ๆ เกี่ยวกับสมาร์ทโฟน Nokia ได้อย่างแม่นยำครับ โดยระบุว่าทาง เอช เอ็ม ดี Global มีแผนที่จะจัดงานอีเวนต์เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ได้เร็วที่สุดในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบ คือช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมครับ ซึ่งสาเหตุที่ต้องเลื่อนงานเปิดตัวออกไป เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกครับ ตามรายงานล่าสุดระบุว่า สมาร์ทโฟนรุ่น Nokia เก้าจุดสาม PureView จะใช้ชิปเซตตัวใหม่อย่าง Snapdragon แปดหกห้า พร้อมหน้าจอแสดงผลที่มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ และจะให้กล้องหน้าและกล้องหลังจากเลนส์ ZEISS เหมือนเดิมครับ แต่อาจมีการพัฒนาร่วมกับ Zeiss แบรนด์ผู้ผลิตกล้องรุ่น Zeiss แอล สิบหก กล้องถ่ายภาพที่มีเลนส์ สิบหก ตัวในตัวเดียวนั่นเองครับ และยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบ นี้ จะมีการเปิดตัวโนเกียรุ่นอื่นอีกด้วยครับ อย่างรุ่น Nokia หกจุดสาม และ Nokia เจ็ดจุดสาม โดยคาดว่ารุ่น Nokia หกจุดสาม จะใช้ชิป Snapdragon หกเจ็ดศูนย์ หรือ หกเจ็ดห้า ครับ พร้อมกล้องหลังเลนส์ ZEISS สี่ ตัว ส่วนรุ่น Nokia เจ็ดจุดสาม จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ Series ตอนนี้ยังไม่ระบุว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ให้หน้าจอแบบ Pure Display ขนาด หกจุดสาม นิ้ว พร้อมกล้องหลังเลนส์ ZEISS สี่ ตัว แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ว่าจะมีสเปคตรงกับที่เผยออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ